ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนเอาดาบทูชิตะนะครับผมนะครับ ก็วิธีการก็ อาจจะยากนิดนึงนะครับผมแต่ ถ้าคุณรู้แล้วมันก็จะเป็นอะไรที่ easy มากนะครับผมก็อันดับแรกนะครับ
Okay.
ให้เราไปที่เอ่อเกาะปราสาทนะครับผมโอเคนะครับมาถึงแล้วนะครับผมสำหรับเกาะปราสาท อันดับแรกเลยคือมันจะต้องมีคนนะครับมาเสกแอดมินก่อนนะท่านผู้ชมครับ ตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่ตรงนี้แอดมินก็จะเกิด บริเวณตรงนี้นะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้เสกนะตรงนี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมน่าจะเป็นตรงเมื่อกี้แหละนะ แล้วก็คือวิธีการเสกแอดมินมันจะต้องมีฮาคิด้วยนะครับผมฮาคิสี่นะ อันจุดแรกก็จะมีตรงนี้นะตรงไหนอะ แถวๆนี้แล้วท่านผู้ชม เออมันจะมีปุ่มให้เหยียบนะครับผมนี่นะผมนี่จะเป็นสีขาวนะครับ อันต่อไปจะเป็นเอ่อสีแดงนะครับนี่นะครับผมนะ สำหรับที่เหยียบฮาคิสีแดงนะครับมันจะอยู่แถวๆเอ่อตรงที่เป็น เอ็น พี ซี ที่เวลาที่เราจะทำเอ่อเผ่า วี สี่ นะมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับผมก็เหยียบไปเลยนะครับ อันสุดท้ายมันจะอยู่ข้างบนเลยนะครับผมข้างบนปราสาทนะก็จะเป็นเอ่อฮาคิเกาะสีชมพูนะครับผมสี legendary ทั้งนั้นเลยนะครับ แนะนำว่าให้เตรียม Robux ด้วยนะนะครับผม ไม่ก็ถ้ามี เอ็น พี ซี ที่ขายเออ สีฮาคิก็ซื้อจากมันได้นะครับเอาเป็นว่ามันอยู่ข้างบนตรงนู้นนะครับผมอันสุดท้ายนะครับมันจะอยู่ข้างบนสุดเลยนะครับใครมีผลแสงนะครับก็บินขึ้นไม่ได้นะครับผมเสกแอดมินเรียบร้อยนะครับมันก็จะมีเอ่อหมอกลงใช่ไหมครับผมท่านผู้ชมก็ให้เรานะครับมาที่เกาะไฮดรานะครับผมมาถึงแล้วนะครับเกาะไฮดรา ให้เรานะครับมาที่เอ่อตรงน้ำตกให้เรามาที่ตรงน้ำตกนะครับผม โอ้แบตก็จะหมดแบตผมจะหมดนะ ให้เรามาที่น้ำตกนะครับ หรือจะเดินเลียบมาตามแม่น้ำลำธารตรงนี้ก็ได้ครับมันจะมาตรงน้ำตกพอดีนะครับนี่ตรงนี้เลยนะ ก็ให้เราไปตรงน้ำตกตรงนี้ ลงไปเลยครับลงมาแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมก็เข้ามาในนี้เลยนะครับมันจะเป็นเอ่อทางลับนะครับ พอเข้ามาใช่ไหมท่านผู้ชมครับ ก็ให้เราเอ่อทำลาย ตัวนี้ออกนะท่านผู้ชม ปึ๊บ มันจะมีเอ่อพวกผีพวกอะไรก็จัดการมันออกไปให้หมดนะครับ นะครับ เรียบร้อยพอจัดการเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราสังเกต เอ่อน้ำที่มันไหลลงมาตรงนี้นะครับผมนะนี่หันมาทางขวาแล้วก็จะเห็นน้ำตกที่ไหลลงมานะครับก็ให้เรากระโดดขึ้นไปเลยนะครับ มันจะมีเธอเออ ทางลัดเข้าให้เราเข้าไปอยู่นะครับ นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ พอเข้ามาก็มาตรงนี้ นะครับ ถ้าเป็นเอ่อ ตอนที่เราเสกแอดมินนะครับมาตรงนี้มันจะเป็นสีขาวๆนะครับเป็นประตูสีขาวๆเข้าไปนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เงื่อนไขคือเราจะต้องมีเลเวล สองพัน up นะครับ ถึงจะสามารถทำภารกิจนี้ได้นะครับผม แล้วก็พอมาถึงตรงนี้พอคุณเข้าไปใช่ไหมนะครับผมย้ำว่าต้องเลเวล สองพัน นะครับผมพอเข้าไปมันจะวาร์ปไปที่เออเกาะเต่านะครับมันจะวาร์ปไปที่เกาะเต่าให้เลยนะท่านผู้ชม เราก็จะอยู่บริเวณตรงนี้แหละนะครับ ไม่ตรงไหนก็ตรงนึงนะครับ ก็ quest ต่อมานะครับที่เราจะต้องทำเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้าประตูมาแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม ก็คือเราจะต้อง ไปจุดไฟนะครับ มันจะมี item ตัวหนึ่งมาให้เรานะครับ มันจะเป็นเออเหมือนเป็นเอ่อคบเพลิงนะครับ ผมสีขาวนะครับ ผม ก็จุดแรกเลยนะครับ มา จุดแรก เราเกิดตรงนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ผมก็ขออนุญาตไม่ dash นะครับ ผมจะเดินเอานะครับ วิ่งเอา เดินมาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีเหมือนเป็น นี่ครับตรงนี้ครับ เดินตามผมมาได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ มันจะเป็นเหมือนช่องนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนช่องครับ ใครมีผลแสงก็บินขึ้นไปได้นะครับ ใครไม่มีก็ air jump ขึ้นไป นี่ครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อที่ให้จุดไฟนะครับ ผม ต่อไปครับ ผมจุดที่สองนะครับ ผม อ่าจริงด้วยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เอาไฟเอ้ยคบเพลิงจุดเข้าไปเลยนะครับ ต่อไปครับจุดที่สามนะครับ ผม นี่ครับผมนะท่านผู้ชมครับ สังเกตต้นไม้ต้นนี้ไว้นะครับ ผมนี่ ต้นนี้นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ ผมขึ้นไปบนเอ่อ อันข้างบนสุดนะครับ ผม นะครับ ใครมีผลแสงก็บินขึ้นไปเอานะครับ ใครไม่มีก็กระโดดขึ้นไปเอานะครับ ผม ผมก็จะกระโดดขึ้นไปเพราะว่าผมไม่มีผลแสงนะครับ ขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้บนสุดยัง น่าจะบนสุดแล้วนะ โอเคครับผมเข้ามานะครับ มันจะมีที่ให้จุดเทียนนะครับ ผม นี่ตรงนี้นะครับ ผม ที่ให้จุดไฟนะ แล้วก็จุดต่อไปครับ ผม โดดลงมาเลยครับ จุดต่อไปครับ ให้เรามาที่เอ่อหน้าแมนชั่นนะครับ แล้วก็เดินมาทางขวา นี่ครับผม ให้ท่านผู้ชมสังเกตซากเรือลำนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ให้เรากระโดดเข้ามาเลยนะครับ เข้าไปในซากเรือนี้ จะมีที่ให้จุด คบเพลิงอีกอันนึงนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ต่อไปอันสุดท้ายครับผม นี่ครับผมนะ ให้เราสังเกตบ้านหลังคาแดงๆ หลังนี้เอาไว้นะครับ ลงมา แล้วก็มาที่หน้าบ้านนะครับ จะมีที่ให้จุดไฟอันนึงครับ ก็ให้เราจุดไปเลย ก็เสร็จแล้วนะครับผม แล้วคราวนี้มันก็จะขึ้นข้อความนะครับ เป็นประตูริวมะ เปิดเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ให้เราเข้าไปตีได้เลยนะครับ ซึ่งบอสก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมประตูตรงนี้มันจะเปิดนะครับ แล้วก็จะมีบอสนะครับผมยืนอยู่ข้างในนะครับผมก็ให้เราตีได้เลยนะครับ แล้วก็จะ drop เป็นดาบทูชิตะมาให้เรานะครับผมแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับดาบทูชิตะนะครับ แล้วก็ ย้ำนะครับผมก็คือ เราจะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อนะครับ เราต้องมีเลเวล สองพัน ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ต้องมีคนเสกแอดมินนะครับผมถึงจะสามารถทำได้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำตามที่ผมสอนมาได้เลยครับผมนะครับ นะแล้วก็ถ้าใครจำไม่ได้ว่า วิธีเสกแอดมินต้องใช้ฮาคิเกาะสีอะไรบ้างก็สีขาวสีแดงแล้วก็สีชมพูนะครับผม จุดเหยียบก็ตามที่ผมบอกไปเลยนะครับผมนะครับ ก็แค่นี้นะครับผมสำหรับวิธีการหาดาบทูชิตะนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับผมสั้นๆนะครับ อาจจะยากนะครับแต่ถ้าเข้าใจก็คือง่ายนะครับ
Okay.
แล้วก็ลืมบอกครับ มันจะมีเวลาจำกัดด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ประมาณเอ่อห้านาทีนะครับผมตรงนี้นะสำหรับการหาคบเพลิงนะครับผมก็ ต้องรีบๆทำด้วยนะครับผมไม่งั้นมันก็จะเวลาหมดแล้วก็ คบเพลิงแล้วมันก็จะหายไปเลยนะท่านผู้ชมโอเคครับผมมา เราไปเข้าสู่เรื่องของเรากันต่อเลยก็คือหาเอ็กโตปาซึมไป ฟาร์มจนลากงอกต่อ อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ อันนี้ผลความมืดป่ะท่านผู้ชม อ๋อเอ้ยโอ้ไม่ใช่ เผ่ากูล เผ่ากูล วี สี่ เชี่ยโคตรเท่ เท่โคตรเท่